เปลี่ยนชีวิตติดลบเป็นชีวิตติดบวกด้วย เก้า วิธีนี้ ข้อ หนึ่ง ชื่นชมตัวเอง มองเห็นตัวเองบ้าง เอาให้ชัดว่าเรารู้สึกถึงคุณค่าตัวเองจริงๆ ข้อ สอง ขอบคุณทุกๆสิ่งรอบตัวเรา ขอบคุณทุกสิ่งที่เรามีให้มากที่สุด และอินกับความรู้สึกนั้น ข้อ สาม ฝึกเขียนเป้าหมายตัวเองทุกวัน เมื่อชัดเจนว่าต้องการอะไร จักรวาลจะเริ่มทำงานหนักให้กับคุณ ข้อ สี่ ทำตามแผนที่คุณวางไว้ทุกวัน สิ่งที่จะทำให้ทุกอย่างมีประสิทธิภาพก็คือทำตามแผน ข้อ ห้า เสพสื่อที่เป็นบวกเท่านั้น งดฟังข่าวลบ เรื่องลบทุกกรณี ฟังแต่สิ่งที่ให้พลังงานบวกเท่านั้น ข้อ หก ใช้ภาษาสื่อถึงจักรวาล ใช้ภาษาที่ทำให้เข้าใกล้เป้าหมาย อย่าใช้คำว่าไม่ อย่า ถ้า แต่ ข้อ เจ็ด ใช้ภาษากายสื่อจักรวาล ภาษากายที่ยอดเยี่ยมคืออนาคตที่จะเกิดขึ้น เพราะว่าคุณฝึกสวมการเป็นแล้ว ข้อ แปด อารมณ์สื่อจักรวาล ยิ่งคิดให้น้อยสนุกให้เยอะ ยิ่งดีใจ ยิ่งตื่นเต้น เงินยิ่งเข้ามา ข้อ เก้า ทำจริง หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เล่นใหญ่ทุกบทบาท ทุกกิจกรรม ทำให้จักรวาลเห็นความสามารถและความคู่ควรของคุณ ทำทุกอย่างแบบ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ทุกขณะ ทุกบริบทของชีวิต ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามและรับฟัง โอปป้าอิสาน มาสโคต เอ็น แอล พี สวัสดีครับ